อันนี้ทำอะไรนะ
ผมย่าทำพื้นดินอยู่
แกเดินวนรอบตัวเองทำไม
เก้าอี้ วาดรูปในเครื่อง VR อันนี้แบบสามมิติเลยเราเข้าไปอยู่ในโลกแล้วเราก็วาดสร้างโลกของเราขึ้นมาใหม่เลยวาดบ้านในฝัน
ในฝันของใคร
ผมเองบ้านเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราเลือกหัวแปลง
อ๋อเลือกหัวแปลงได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ก่อนที่เราจะมีบ้านเนี่ยเราต้องมีสนามหญ้าก่อน
อันนี้ทำอะไรนะ
ผมหญ้า
ปลูกหญ้าเหรอก็จะต้องกระตุกขนาดนี้
แล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นเส้นๆไง โหแล้วกว่าจะเต็มพื้น
อันนี้ก็คือแบบสามารถสร้างต้นหญ้าได้แค่มือเดียวใช่ไหมเดียไม่สามารถเอาสองมือมาสร้างได้
ใช่อีกมือหนึ่งมาเป็นอุปกรณ์ไง ขอเวลาปลูกหญ้าแป๊บ
ตอนนี้คือสร้างสนามหญ้าเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วสนามหญ้าทำไมมันเล็กจัง
เราเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วมันมีหญ้าแค่นี้พอ
เดี๋ยวเราจะ เอ๊ะทำไมไม้ทำไมไปอยู่นะ
นี่ทำอะไรแล้วอ่ะ นี่ทำอะไรแล้วอ่ะแกเดินวนรอบตัวเองทำไม
ดอกไม้
ดอกไม้ ว่าดอกอะไรคะ
ไม่รู้ ดอกอะไรไม่รู้
ทำไมสะดุดต้นหญ้า
สะดุดสายเนี่ย
สายเนี่ย
สวยอีกสักดอกอยากได้สีอะไร
สีส้มสีส้ม เดีย
ฮะ
เดียหยุดเดี๋ยวนี้แล้วเมื่อกี้เดียถามทำไมว่าอยากได้ดอกไม้สีอะไร
สีส้มไง
อันนี้สีอะไร
สีเหลืองอ่ะก็สีส้ม
ไม่ใช่โว้ย
สีนี้ก็
นี่ผ่านมาครึ่งวันแล้วเดียไม่ได้สร้างบ้านเลย
บ้านเราจะเป็นบ้านทรงไทยครับ
ส่งไทย
อันนี้เราจะเลือกบัตรในการสร้างไม้ครับ
brush หรือแปรงเนี่ยก็จะมีผลต่อ texture หรือว่าสภาพของวัตถุที่เราจะสร้างด้วยถูกไหม
ใช่
เดียกำลังสร้างสรรค์พื้นบ้านอย่างบรรจง เดียดูอะไรอยู่เดีย
อะไร
ดูอะไรอยู่
ดูบ้าน
เกลียดการหันมาแบบอะไร
อะไร เสร็จแล้วครับกล้องอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ขวามือ
นี่เสร็จแล้ว
อ่ะสิ่งที่ภูมิใจที่สุดของผลงานวันนี้ก็คือ
นี่ เป็นไง
อ่ะสวย
โอเวอร์แอค แล้วก็ผูกด้วยผ้าสามสี
<laughs> ทำไมต้องมีผ้าสามสี
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
อ่ะเดี๋ยวเดียพาชมบ้านหน่อย
สาวชมบ้าน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ครับมาถึงก็ต้องถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าสักหน่อยมันถอดจริงด้วย
อันนี้เป็นในบ้านครับ
ในบ้านมีไฟด้วย
มีหลอดไฟอยู่เก้าอี้โซฟา
อันไหนลองนั่งให้ดู
ก็นั่ง
<laughs>
คือเบาะมันนุ่มมากไง
อ๋อบอกมันนุ่มมากจนแบบยวบไปหมดเลยฮะ
หญิงก็นั่งชมนกชมไม้ได้
อ่า เดี๋ยว
ครับ
ทำไมสภาพดูแบบ เหมือนแบบใช้พลังงานไปเยอะขนาดนี้
มาตั้งแต่2 โมงตอนนี้จะทุ่มแล้ว 4-5 ชั่วโมงอ่ะ ต้องมาลองจริงๆอยากโชว์อีกหลังหนึ่งนะแต่มันจะยาวไปกว่านี้
น่าจะต้องนอนที่นี่แล้วล่ะ
แต่แนะนำให้ลองมาเล่นจริงๆสนุกจริงนั่นแหละ
อ่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คิดคลิปไม่ออกทำไมมันยากอย่างนี้ อย่าบอกเธอว่าโทษที ที่วันนี้ผมทำไม่ได้ ยังไงก็ไม่ออก เลยแต่งเพลงนี้แทนกันไป ไม่อยากจะทำก็ต้องฝืนไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหม แค่คลิปคลิปเดียวเมื่อไรจะคิดมันออกไป